คปทนักสู้องอาจทนง ยึดมั่นคง
ธรรมสำนึกดีนะคะ วันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะคะ ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีฝนตกมาตั้งแต่ตีห้าค่ะ วันนี้นะคะก็เราก็ติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ แล้วก็ติดตามท่านดรใจเพชรกล้าจนนะคะท่านอาจารย์หมอเขียวนะคะ หัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตยแกนนำของกองทัพธรรมค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศของที่อยู่ที่กินที่ร่วมชุมนุม
วันนี้ฝนตกน้ำท่วมนะ
ค่ะ
เออเราก็เริ่มได้มาเป็นชาวกรุงเทพนะเอ่อเป็นชาวกรุงเทพเราก็ได้ยินข่าวบ่อยๆว่าฝนตกไม่กี่ชั่วโมงน้ำก็ท่วมแล้วนะนั่นก็เป็นข่าวเนาะข่าวนี้ของจริงเลยนะฝนตกประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะตกมาก็แรงพอประมาณทีเดียวแหละนะก็แป๊บเดียวน้ำก็ท่วมเลยนะ
ท่วมจริงเลยนะคะ
อ่าท่วมจริงเลยนะแล้วก็ เราก็ช่วยกันนะนะช่วยกันแก้ไข ก็ถือว่าดีนะน้ำท่วมมาเราก็จะได้รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนที่ไหนบ้างแล้วก็ช่วยกันแก้ไขยังโชคดีที่เรานะเราเรียกว่าเราเตรียมการทันนะอาจารย์ก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้วว่าถ้าฝนตกคือเราได้ข่าวมาอยู่แล้วว่าฝนตกกรุงเทพทีไรเนี่ยน้ำท่วมทุกทีการระบายน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยคล่องตัวเพราะว่าฝนตกมาก็ไม่มีที่ระบายเนาะมันก็มีแต่ซีเมนต์นะนะมีท่อระบายน้ำน้อยอย่างนี้เป็นต้นเขาจะมีเป็นจุดๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เราก็คาดการณ์ว่าคือเรามีประสบการณ์อยู่แล้วตอนมาชุมนุมเนี่ยอ่ามีครั้งหนึ่งอาจารย์มาชุมนุมแล้วฝนตกอ่ะน้ำท่วมมานอน นอนท่ามกลางน้ำท่วมมาแหละนะน้ำท่วมถึงคอเลยอ่ะนะเรานอนลงไปนะน้ำท่วมคอเหลือแต่จมูกกันแหละ <laughs> แต่คอ โอ้เราก็ได้รู้ว่าโอ้ คือแต่เราก็สู้ได้ไม่มีปัญหาหรอกนะแต่เรารู้สึกว่า ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมเนี่ยอาจจะเดือดร้อนพอสมควรถ้าน้ำท่วม แต่จริงๆแล้วถ้าเราสามารถป้องกันแก้ไขได้มันก็ดีกว่าเราก็เลยเตรียมชั้นเตรียมคอนโด <laughs> คอนโดเคลื่อนที่ไว้นะคอนโดที่สามารถที่จะปรับระดับได้ด้วยนะเราก็เตรียมชั้นไว้ เนี่ยปรากฏว่าก็โชคดีพอฝนตกมามันก็ยังไม่ท่วมชั้นแรกของเราแต่อาจารย์ก็วางแผนไว้อยู่ว่าถ้าน้ำท่วมมาเนี่ยเราก็เตรียมกระสอบทรายไว้แล้วนะเราก็เอาเอากระสอบทรายรองเข้าไปอีกรองเข้าไปอีกอย่าง น้ำท่วมเท่าไหร่เราก็รองขึ้นไปให้มันสูงเท่าที่เท่าที่จะหนีน้ำได้นะก็เตรียมการเอาไว้อยู่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ท่วมถึงขั้นที่เราจะต้องรองกระสอบทรายแต่ว่าก็ปิ่มๆชั้นแรกของเราเหมือนกัน <laughs> ใกล้ๆขึ้นไปเหมือนกันนะแต่ก็ พี่น้องแต่ละท่านแต่ละท่านบอกโอ้นะเตรียมทัน เรียกว่าก้าวเดียวเลยนะก้าวเดียวน้ำท่วมก้าวเดียวน้ำท่วมเลยเฉียดฉิว <laughs> เพิ่งจะทำเสร็จวันก่อนเมื่อวานเพิ่งจะทำเมื่อวานหลายอันทำเสร็จมาก่อนแต่ไอ้ตรงเนี่ยตรงทำกับข้าวเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อวานนี่ถ้าทำไม่เสร็จนะน้ำท่วมทำกับข้าวกันไม่ได้เลยนะวันนี้นะอดข้าวอดน้ำกันเลยแหละ
ค่ะ
ก็ทำทันพอดีนะ
ค่ะ
ทำทันพอดีแล้วพอเราก็ช่วยกันแก้ไขในจุดที่มันรั่วตรงนู้นตรงนี้นะก็ช่วยกันแก้ไขเราก็จะเห็นช่องว่าเออมันรั่วลงตรงไหนบ้างเราจะแก้ตรงไหนบ้างเราก็ช่วยกันระบายน้ำนี่ไปเจอตรงนั้นเองน้องๆก็มาเล่าให้ฟังนะ
ค่ะ
นักเรียนวิชารามมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะน้ำมันไม่ลงเลยเขาก็ไปดูอ๋อมีการเอากระสอบทรายไปกั้นน้ำตรงตรงเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคลองระบายน้ำอ่ะท่อน้ำทิ้งอ่ะนะท่านคงกั้นน้ำที่จะทำเรื่องของอ่าปรับภูมิทัศน์อะไรต่างๆสรุปแล้วทางทางราชการนะนะ ท่านมาอุดไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลลงไปเพื่อจะได้ทำการปรับปรุงคลองอะไรต่างๆได้เนาะ พอดีเราไปเห็นจุดนั้นพอดีมันท่วมตรงนี้ก็เลยไปเปิด ช่องทางระบายน้ำไปเอากระสอบบอกน้ำก็ไหลได้คราวนี้น้ำก็ลงเร็วเลยปืดๆเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยก็ช่วยกันดูแต่ละจุดแต่ละแห่งนะก็ช่วยกันดูเนี่ยเราก็ป้องกันแก้ไขกันได้เพราะงั้นก็เรียกว่าเราก็สู้ได้อีกยาวนะไม่มีปัญหาเพราะเราเตรียมการไว้อยู่แล้วว่าแล้งเราก็สู้ได้ท่วมเราก็สู้ได้เพราะเราเตรียมการไว้แล้ว
ค่ะก็มีการวางแผนไว้ตลอดอย่างครั้งนี้ค่ะนึกว่าเป็นยกแรกเนาะที่ว่าธรรมชาติได้มาร่วมกระบวนการประท้วง
อืม ทวงคืนประเทศไทยนะ
ทวงคืนประเทศไทยครั้งนี้ด้วยนะคะธรรมชาติได้มาเช็คเช็คดูนิดนึงอาจารย์คิดว่าเอ่อต้องซ่อมแซมต้องไปซ่อมจุดอ่อนสักกี่เปอร์เซ็นต์คะวันครั้งนี้
อ่ารักษากับอ่า ก็ไม่เท่าไหร่เราเราก็เดินดูไปเรื่อยๆแหละนะมันก็เพราะว่าเราทำมาได้ดีพอสมควรแล้วมันก็มีจุดพร่องตรงนั้นตรงนี้บ้างนิดๆหน่อยๆฝนตกมาก็ทำให้เรารู้จุดพร่องแล้วก็ช่วยกำจัด พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
อ๋อค่ะ
นี่อ่าก็ได้นะ
ก็
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เบาอากาศก็ดีขึ้นอากาศดีขึ้นด้วยเราได้เห็นจุดพร่องด้วยเราก็ไปป้องกันแก้ไขและจุดไหนที่มันเราไม่ต้องการให้น้ำเข้าเลยเนี่ยถ้าจุดที่เราไม่ต้องการให้น้ำเข้าเลยเดี๋ยวเราก็จะเอากระสอบทรายของเรานี่แหละวางกั้นเลยนะ กรอบไหนที่เราไม่ต้องการให้น้ำเข้าไปเลยเราก็จะกั้นไว้เลยน้ำก็จะเข้าไปไม่ได้ในตรงนั้นเราก็สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเหยียบน้ำ
ค่ะสักสิบเปอร์เซ็นต์เนาะซ่อมซ่อม
นะไม่ต้องมีน้ำอย่างนี้เป็นต้นอ่า
ซ่อมจุดจุดพร่องนี่สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะ
ถ้าสมมติว่าเราเราเตรียมการเนี่ยเราก็ได้สักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
นะนะอ่า
้ เกินครึ่งแล้วนะคะ
จุดพร่องมันก็เหลือประมาณสักยี่สิบไปแล้วนะประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
น่ะที่เป็นจุดพร่องที่เราจะไปแก้ไข
ค่ะ
โอ้ทุกคนเบิกบานทุกคนมีความสุขนะพี่น้องนะคปทศปปสแล้วก็กองทัพธรรมก็มีความสุขทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่าโอ้โหถ้าเตรียมคอนโดไม่ทันแย่แน่ๆเลยแย่แน่ๆเลยของเรานี่เฉียดฉิวเสมอนะเก้าไปหนึ่งเก้าแผ่นดินถล่มเก้าไปหนึ่งเก้าแผ่นดินถล่มเก้าไปหนึ่งเก้าแผ่นดินถล่มคือเรารอดไปตลอดนะเราทันไปเฉียดฉิวตลอดแหละของเราเนี่ยเป็นหน่วยเฉียดฉิวอันนี้ก็เหมือนกันเก้าไปหนึ่งเก้าเอาน้ำท่วมเก้าไปหนึ่งเก้าน้ำท่วมเก้าไปหนึ่งเก้าน้ำท่วมเราก็ปลอดภัยนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็โชคดีนะโชคดี
ค่ะ
อ่า
ค่ะก็เห็นใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะประมาณชั่วโมงกว่าๆน้ำก็
ครับก็
แห้งลงค่ะ
อ่าน้ำก็แห้งเราก็ระบายน้ำได้
ค่ะค่ะ
อ่ะดีแล้วเป็นประสบการณ์ของเราอีกอย่างหนึ่งที่ที่มันก็สนุกดีนะสนุกดีมันก็ตั้งตนอยู่บนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะเราอยู่ท่ามกลางความลำบากอย่างไม่ลำบากนะอย่างนี้เป็นต้นนะใจเราไม่ลำบากแล้วเราก็ป้องกันแก้ไขไปเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็อยู่กันได้ตามอัตภาพนะถ้าอยู่กันได้อยู่กันได้อย่างผาสุกแหละพวกเราก็สบายนะอยู่กันได้อย่างผาสุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะยืน ก็ยืนยันความผาสุกชัดเจนเลยค่ะน้ำยังท่วมอยู่แต่แล้วก็อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ใช่อ่ะ
แม่ครัวก็ทำอาหารทั้งๆที่ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมก็เรียบร้อยดีค่ะ
ใช่ใช่
ทานกันกิน
กิจกรรมเราลันไปได้แดดลมฝนไม่กลัวฟ้ามืดมัวไม่หวั่นไหว
ค่ะ
เราก็จะทำดีต่อไปด้วยใจมั่นคง
โอเคค่ะมีอะไรเพิ่มไหมคะค่ะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนหัวหน้าพรรคสัมมาธิปไตยและแกนนำกองทัพธรรมนะคะที่ได้มาเจอประสบการณ์ของ
อ้าวสาธุ
น้ำน้ำท่วมนะน้ำท่วมเลยนะคะบนถนนพิษณุโลกตรงตรงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์วันนี้ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะน้ำก็ได้ลดลงแล้วอย่างงดงามเรียบร้อยเลยนะคะ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกนะคะว่ามีจุดพร่องแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะทุกอย่างหากเรามีการวางแผนคำนวณทิศทางได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะความ จุดเสี่ยงอันตรายก็มีน้อยลงนะคะค่ะในบรรยากาศของโรงครัวก็ยังดำเนินการตามปกตินะคะลื่นไหลทำงานได้ตามปกติค่ะมาทานอาหารมื้อเช้ากันได้เลยนะคะที่ตรงนี้ค่ะถนนพิษณุโลกเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาลค่ะมาเลยนะคะอาหารใหม่ๆสดๆรสชาติดีค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้นะคะทีม สาลีอโศกนะคะได้นำทั้งผักหวานทั้งผักสดหลายอย่างมาส่งแล้วและค่ำคืนนี้พี่น้องชาวราชธานีอโศกก็จะมาดูแลครัวด้านนี้ค่ะมาเป็น มาเป็นอยู่ ทำหน้าที่ทำครัวทำอาหารอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะมาชิมฝีมือ ของแม่พี่น้องจากราชธานีอโศกนะคะเริ่มจากวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วนับเพิ่มไปอีกเจ็ดวันได้เลยค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ทานข้าวข้าวกล้องด้วยนะคะข้าวสารอาหารอย่างดีเลยในมื้อเช้านี้ค่ะโอ้มีขนมด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ย เออ น้องน้องอะไรนะคะเป็นไงมั่งเขาเป็นห่วงมากเลย
อ่า
น้องน้องกฤษน้องกฤษเป็นไงน้องกฤษเป็นไง
สู้อยู่แล้วครับไม่ต้องตกใจ
ส สบายสบายไหมคะ
เดี๋ยวผมฝากถึงกทมหน่อย ท่อมันตันนะฮะน้ำมันเลยขังกัน
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะบอกวอไปเนาะค่ะค่ะประสานงานกันนะคะส่วนพี่กฤษเองสบายสบายนะคะ
นะครับ อ่าครับ สบายครับ
สบายสบายนะ
สนุก
ค่ะสบายสบายสนุกนะคะ
<laughs>
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะได้ไปทาน
มาทานขนมกันได้นะฮะ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งคนสวยเป็นไงมั่ง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าให้สัมภาษณ์หน่อยให้สัมภาษณ์หน่อยคนสวยสบายสบายดีไหมคะ
เดี๋ยวเสิร์ฟให้ เจริญธรรมค่ะ สบายดีค่ะ
เป็นไงมั่งเจอ
สนุกมาก
เจอวิกฤตน้ำฝนตรงนี้มาไม่มีทุกข์นะคะน้องอะไรนะคะ
ค่ะ ก็มีความสุขดีค่ะพลอยค่ะ
น้องอะไรคะ คะ
พลอยค่ะ
น้องพลอยนะคะน้องพลอยก็เมื่อคืนนอนนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ นอนนี่ค่ะ
เออรอรับสายฝนค่ะสบายสบายกันอยู่นะคะ
ค่ะ
อ่าค่ะงั้นเราก็ขอรายงานได้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ จงตั้งตนบนความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งนะคะแล้วก็เราก็มีความรักและสามัคคีกันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในการ ล้างกลุ่มทรราชไปเลยเนาะนะคะเราก็มีความรักสามัคคีกันเพิ่มขึ้นนะคะบ๊ายบายค่ะน้องกรีดค่ะ
ครับ